สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้นะคะ เคียจะพาชมทุเรียนพันธุ์หมอนทองบ้านแม่เคียค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้จริงๆแล้วติด 40 ลูก <laughs> ติด 40 ลูกแต่โดนฝน มันเลยร่วงไปเหลือประมาณแค่เนี้ย ประมาณกี่ลูกไม่รู้ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 เหลือ 25 ลูก จาก 40 ลูกเหลือ 25 ลูก เนี่ย ดกพอสมควร เนี่ย ไอ้ที่มันร่วงๆไป เนี่ย ไซส์นี้รุ่นนี้ก็ประมาณอีก ประมาณ 2 เดือนแล้วมั้ง 60 วันมั้ง หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> เคียก็ไม่ได้นับไม่ได้อะไรหรอก เพราะว่าแม่เขาปลูกเป็นทุเรียนออร์แกนิกอะ่ะ เป็นทุเรียนปลอดสารอะ่ะ เขาไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรเลย เขาก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ มันร่วงก็ร่วงไป คือไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลย คือให้มันสลัดต้นลูกเอง ให้มันสลัดลูกเองแล้วที่เหลือก็เอาไว้ ไม่ต้องไปแต่งทิ้งอะไรเงี้ย ประมาณนั้นอะ เป็นทุเรียนออร์แกนิก นี่ ไอ้ต้นนี้มันต้นใหญ่ มันก็มีเยอะหน่อย ต้นนี้ต้นเล็ก ต้นเล็กก็ติดเยอะเหมือนกันนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ต้นนี้มีตั้ง 12 ลูก ดูสิคะ อันนี้ลูกแป้วๆ อันนี้ลูกสวย ทุเรียนพันธุ์หมอนทอง ทุเรียนพันธุ์หมอนทองออร์แกนิก ทุเรียนปลอดสารนะคะ ของแม่เคลียร์ค่ะ พาเพื่อนๆชม